สบายท่านผู้ชมเนาะมีแกะมหอดพี่น้องพอตั้งเรื่องละแล้วกับไบรามาโอ้เป็นเตบมาสุดนี้กับดีมาไอาเอก็กโอ้ไอเอ็กเลยเออไอไอคูนแต่ไอเอกนะ็กเนี่ยล่วงท่องเทแ้วเนาะไอคูนเนาะไอนุ่นเด็ะไ้นุ่นไปปปาแล้วนะุ่นก็ไปป้าแล้วปปลโอ้อะบุญม,มีน้อยเป็นบ้าเราเด้แกเสื้อแล้ว ตัวแห่งเลือกกินนะมังโม่หนอเข้าเด็กกินบ่เจ้าก็กินบ่คุณมังโม่น่ะกินกินนี่งขึ้นมาขึ้นนี่ก็อิ่มคืนนี้ก็กินไม่ไล่แหนโหนมือขึนนี่ไป sao bêng gì thay? đồ bẩn con thóc. này đây bẩn con thóc nè. ừm. ờ, đai bò. đai bò. đai vứt thằng đai nhang đai nhang đai sơ anh em loi nè, nè. nè, thiếc quan thiếc nè. thiếc vứt nè. ตะปัดตะปัดตลอดเลยอันชอันสเขาให้คุปัเบดมาเขาคเท่าื่แล้วจะึงดบดเงินไรบ่นีบดเงินเท่าไรเงินห้ิบพันห้าสิบพแล้วบดเลยแล้วบดเลยตัวใดจักอันฟบ่บดช่เฮ็ดเ่งเออเขาเอาห้าเงินบ่ตนใดรางวัลมันบ่ ลราวาดเดลำลำสติงเด้สติ้งเด้สติ้งก็กินกินโอ้ข้าวหือปักหือไลมาโอ้โหหือไลอันเนาะปวดเมียเขาต้างมาบนมีเขาต้องมาไอขูดก่อนบริไดเมาแล้าตีน่ะบริไดกินแล้าเนี่ยบริไดกินแล้าสับเ่งสักเบเวงได้เบียบ่เบียบ่ได้ เด้หลวกะเวิเวลยด้วยกับไปกินน้าวเอออออันนี้เลยเปกินข้าวหนึ่งอนน้ข้าวแห้งแล้วกนแล้วาห้าโมงเน่ก็ไปกินพรเขาเต้นอีกอ้าวเขามีเขาเส้บตรีหนึ่งเ้นบตีัเออเราเปิดตู้ออกตีเขาเปิดตู้ดิเออเตู้หน่นงตู้เก่เ่ย ยูพไยเลยยูุ่มมันนะรอจหนอกมุกอีกจอมอยู่บ่ไปป้าแล้วป้าแล้วป้าเจ็บกบเด้านี่เขาไปไปเมื่อไหร่เขาไปคืนคืนเนี่ยคืนโอ้บรทัดไอเกลียวเลยเนาะ Gặp nhau nè

มันกัดไปเนา oh, ะมือ้อเพิ่นนี่อายบมาเด้บุญนะโอ้อายบ่เด้นูก็มาตงลเคยดินบุญดน่ะอืบุญนี่มันเเ เมาบ่ามูแก่นี่เมาเนี่ย,ยกินเบียรบ่หม้อลายอ่ะเมาเล็เดียวบ่หมา้อ,อามาลายเยาาายนาะวันี่เนาะมาเอ็กหะป้อทำได้แล้ว,มวเมาอ๋อเอ็กกับมบ้านนี่ยนะอือหือผักกะนี่หมดแล้วเนาะวันีเน,นาะค้นนี่จะมาคืนเลยนึ่งนี่ไปจิม้มคืนเนี่ยอเอ่อหนาวนิหน่อยไปไปอัน ไปยืมมอเรนี่นี่เขาบปนอนอยู่นี่เนาะฮอนนี่เขานอนอยู่นี่น่ะวันนี้อีกินก็มามจะเอาเบแยร่ร่างนึ่งเปไปไปอยู่กุงหมักม่วง,งแล้วก็เหล้าแดเสียร์ฮับปอกแล้วก็เอ็มลอยปวดนึงแล้วก็น้ำเซอร์น้ำติ่งไปพูดเนี่ยเมาโูเพลงไปก็เยี่ยว ันคนเดียวขเขาเนี่ยมาแหลกมูนเ่เาขเาได้มูบบอเขนามาอันดินบุญนนะเออเอาละเขาเงินะสื้อเอาเขาเอาหือดิเขาเฮ่อปอดถูกนี่ว่าใดนนั้นเป็นนะ<า>ั่นกัน็ไงได้เบี้ยเป็นล่างกันนะล่าง้เปปไมือเมื่อวานนี่ขขน,นะออมเขาขอคิงก์ออกมาออกมาแล้วอันออกมาตีอ,อินุกละกา เ้าก็เมียไปพอนพุนนั่งอยู่หันตีเงี้ยนะฮอแล้วพอนหันอะไปชิด่เวนี่กนสะเอ้เราไวตัองรอเนาะฝรั่งนี่ไปคุณไอหนุกแล้วคีรุตยมเงาเขาคีรุตคิดวาเออมือมือขึ้นมือินึ่ง ันปันห่องงานบโมในซอยวัดค่ะนโมเดลีนแล้ค่ะกเขาเ็มีงานดักวะมีดกจัจัอบคือจะหาอีแล้วมือคือมือนีเป็นมือเขาตักบ้าเขอดสะบอะไเออเอาหนมวันนี้วันวันนี้วัดอีแม่อันทีทเข้าล้มาเด้อนั่งนั่งลงนั่งลง นี่นะนี de ่ก็จะไปอีกไปสักเทมหรือเปลาหรอสักไปเลยไปลาอันยูนี่ฮะไปนี่ฮะได้ไปปลาสิเปล่าทุกหน้าเลยมีครบุญธรรกับปุอยู่นี่กับบุดเดียกับแม่วเน รถไนะอ้เฟื่องไปนึ่งอ่ะตัวชุดไ้เฟื่องเลยเราไอ้ง้างไปป้าพี่รัดไปนี่เอาเออหม้อก็วางนี่นะจ้ามันตั้งเขาหากินไปน้ำนะเออน่ารักเรากระิไปป้าอยู่แล้วเนาะไร่ยืนยองนี่งุู้รอขึ้นแล้วเดชผู้รอผูงงามขึ้นแล้วเด้เ เจ้าซูอะไรดีอ้าฟอนห้งลุงเบิังดิจึ้งๆนะอ้าฟอนมึงดูฟอนจะไหนอ้าวไปเดี๋ยวนี้มันนอนพี่น้ำมเราหนิอันเมื่อคืนนี้อาไปนอนนั่มเราเอาเขามานั่อืมจะให้เอาเขามา่อเช้าบุได้ล่ำเอามานอนนึ่งบุลึงอยู่ป้าแล้วทีนี่มาแงวหน่อยบุได้เขาคงเหียดเถอะก็ มันบ่ฝากเดอยู่ชุดเฮาสิแฮปปี้มันบ่มีอันเลี้ยงเด็กเนาะอะนั่งกินดีๆอ่ะก็มีเลี้ยงเด็กแท้นั้นเนาะไปฝากไปโอ2ปีก็ฝากไปแล้วอยู่อยู่บ้านพุ่นน่ะนะอ้ายเอ้ยอ้ายยังพี่แน่นตากันจักเทื่อเด้เนาะลืมเนาะเนาะตัวเองยังได้ก็อยู่แต่บ้านพุ่นเด้บ่เห็นแล้วอ้ายดกบีล่ะมันบ่ฮะนํา บ่น้ำมันน้ำมันยังเออน้ำมันอยู่นั่งเด็เอาไปเห็นยังบุ๊มบานน้ำมันอันน่าลดดิเออน้ำมันลดจะเอาไปเห็นยังไปเห็ดโชเออเห็ดยังเกาะเห็ดโชเออน้ำมันลิ้นพุ่นโอเอาข้าวอยู่หานข้าวพุนโอนั่นน่ะซราบัได้บุ้มีน่ะน้ำมันเครื่องน่ะเออมันเครื่องเราไปซราโซ่บ้านนั่นก่อนจะเอาสร้างลูกฮานบุ้มี มันมีมีแต่จะหันแป้งรถหนูบ้านนั้นเอาไปนกบางทีขอดนะครับอืมป้องป้องไปให้เออนกป่าใบแล้วลาไปอืมเสื้อรถคิวที่ไปไหวมือนี้นะไปป้าน่ะไปป้าลุกทีป้าจะไปจอดไปใส่จอดอันพอว้านเออการ์ฮังมอเนาะขอบริเวณไร้คีตันี้ไปเนาะคีไปในสบ้าไปหอดขึ้นฮันแล้วก็บยู เบอบนดลงพู้หล่ขี้ลงขี้ลงเราจะเอาที่ไปนำเราจะไปใช่ไไปอยู่นี่วะไปอยู่กบม่วงนี่วะไปอยู่นี่ไปตดินชิ่นอืมดินก็กลับมาไปอยู่ท่านกูยังกินอะหนะ Kin kín chưa cấp sự cấp mỹ lắm mặt mì Asa nooner, they nooner. Ta tê tùng katek a chung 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 katek a là katek a chung katek a là katek ao chung katek เอามือจกหันเขาบม,มืาเอาเชี่ยกันเชี่ยมันเป็นแปมลยก็นเนาะเปนแล้วก็ได้อะ้วก็็บยางหันเปมาเลยเอ,อมีล่มาจังหั่นนะถูะดูนแหมอกอึดตูนนี่ย,ยนี่บกวนออกมาเลยล่ายมาไขไปกวนใส่กระแทบเอา,ารกระแทบกนไป,ไปมันแข็ง แข่งนี okay? ่อือเออเอาใส่ไปเจอฮู้ล้อมเอานี่เอ๊ะๆมันยังนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเอาจึงๆไว้จึงๆจึงๆดิฝนกระเดาแดบๆๆๆๆบ่ฝนลงเบิ่งแหนมื้อนี้น่ะฝนหาลุงเบิ่งแหนแม่ฝนหาลุงเบิ่งสงพี่ป้าแล้วน่ะ บิ้งแม่แม่ไปเอาอันห้าเช็ดมุกมาะเ,เอานั่งอยู่นั่งดีๆมาเอาอันนี้เช็ดเอาขนาามาปีมันีด้อะาะเงาหน่นอยได้ปีปีกับสิบเดือนบอดสองปีเถอะไม่บอปีกับสิบเดือน ไอโอ๊ต้องเป็นนอบนลอดได้เนาะเบิดเดือนนี้เดือนวันที่สเเดือนสานี่ก็เลยเต็มปีอืมเลยเต็มสองปีไอบนหอดก็ช่วงยงมห่อนเนาะหวันที่สอเดือนห้าบนลอดนะสร้ปีเ่าปัญยังนอกบนรอดเนาะเม้นบไยังบุปผาที่อไกได้กั คุแลงปีไปเต็มคุะฮักลืมอันนันเวไปแล้วการให้การเงินอีวารับเบ้าดวการหาหาเวยเวเงินแมวเงนม่ยเวนบัปักยุอันล้านล้านไนนะปีไปน้อยเดียวปีบึงมันสร้างสีเดือนเลยนะเป็นเมือแล้ว อันมูเข้าอันเกิดหอมกันเหเข้าอันเขา้าปักเป็นแต่ว่าย่างบะฮั่นซ้ำอันนี้ย่างอย่างบะฮั่นดีเนี่ยแล้วอันนี้ไปทางใดเล่นแตะเว็บเตะว็บเตะเว็บ,วบไปเลยเ <c oughs> มื่อไหร่ถ้าเหนือผ่าเบายังกระเบาหมดเนี่ยสบายดีกับสบายดีพี่ตาโคตรกับพี่ตาโคตรอยู่ซ่อนความไปหมดแล้วนะเอ็นเขาก็เป็นหมดเลยมือนั้นอันคอยว่า vào năm khảo à, như ông ừ. <laughs> à. à. ừ. bác hương hư à, này Lâu ăn, ăn con nôm năm đẻ nuôi, họ ăn con hả, rồi à, dắt, dắt, rồi đi nhặt ăn con nôm năm cỏ mà ăn, dắt ăn thì nó nọ, tự ăn, bớt rồi, ít đấy. à, sắp năn rồi, đang nhìn vào bếp năn được rồi, là xoong bậy bốc. rồi anh, bé ba đẻ nuôi hẵn đã nghe anh đã nghe nói khơi lốt mẹ kh cả ba như ông bác hương nè rồi anh đã nghe nói vào khu vực này, nông vò vào anh อีกเด้อน,นี่เป็นขอาขอนอืมกันให้เบาเลยฮะรักเบาผู้เดียวมันกำลังหันนนนงน่นอันนึงเคลื่อนเบาเดยเฮ้ยเบาสุขข่าฟังบางคนเขาว่ามันอันขันเด็กน้อยโตมี่โบยู่นำแตงเป็นด้วยไหม <c oughs> ต้องยู่นำตลอดกัอนอันนั้นแทนเมียพ <c oughs> าเบาตลอดเดลยยุนกันตลอด นึ่งยังบลกแกนกับแม่บลิงก,กับแม่ตำรเอาไปมา <c oughs> อันนี้เหนื่อยนะครับเราไปเขรียนน้ำกันเองยา <c oughs> มันแพ็ดเครื่องเียนะไม่นท็อปเฮดกันอยู่ข้างเหนืนไนนหนอไอ้คุณเป <c oughs> ็นท้อปเฮดหนะ <c oughs> อยู่ข้างเขามีอยู่บ่เขามีก็อยู่เมืดมีเรื่องฮันเตอร์เซาลีเป็นท็อปเฮดนั่นหรอกติ๊กบุญรอดติ <c oughs> ต๊กกับบุญรอดกันยังอยู่ฮ <c oughs> ันอยู่นาะ อยู่ลุงคือว่าลอยนี่ไปหรออิยมอีจอมอีมุกไปเขาไปป้าเมื่อคืนนี้เบิดแล้วน้องไปมืดแล้วไปนำอเอกเราเอกไปกินดองแมนเขากินบุญแต่<ป>ท่านแล้วก็ออกมาห้องไปออกเพื่อแจ้งหน่อยหนึ่งเอาเมื่อคืนนี้ไอ,อ้ไอ้คุณก็ไปเอกไปดึงติงสักดิง แล้วคนนี้ตอนเข้าไปตอนคืนเลยไปตอนคืนเขาซักเบ้ง,งใกล้ขัน้นเขาออกมาอ้าวโอมีแล้วไปแล้วอืมก็ไปตอนคืนเหมือนบุหอนได้เนาะย่างเย็นเนาะเจ็บนี่ล้าเขามาปะหานแล้วก็ไปอีกอา้าวช่วยแล้วบ้าบลับเ <c oughs> ออไปซ่องเพื่อไปซ่องเพื่อหรอ เอาไปบุญไปดูไปได้เอาสมคลิปนี้อีลากันไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี